พามาเดินเล่น ในเมืองสิงคโปร์กันนะครับ
ทางลาดของเขานี่ลาดมากเลยครับ รถ เข็นไฟฟ้าเนี่ยครับขึ้นเองได้เลยครับ ดูตรงนี้สิครับลาดมากเลยครับ ดังนั้นรถเข็นยังพาขึ้นได้ครับ ไม่ลำบากนี่ครับ นักเรียนโรงเรียนประถมครับโอ้โหเพื่ออนาคตของชาติอันยิ่งใหญ่นี่ โรงเรียนเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ในย่านชุมชนครับ ป้ายโรงเรียนนะครับ โรงเรียนหน้าตาเป็นอย่างนี้แปลกดีครับอันนี้ ถังขยะมีทุกบ้านโอ้โหแม่เจ้า คนเก็บคงเมื่อยหน้าดูเลยครับ ย่านนี้ชื่อว่า บุญเข่งครับ มีเท้าเนื้อไฮโอ้โหตึกสูงใหญ่นะครับ ย่านนี้ถือเป็นย่านที่อยู่อาศัยนะครับข้างหลังผมเนี่ยครับ คงเป็นแปลงเตรียมสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ครับ แต่ละแปลงนี่เขาจัดสรรเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับมีการวางแผนไม่ใช่ทิ้งไว้ทรงเดชนะครับ นี่ย่านถนนชื่อบุญเข่งครับ ว่ามีแขกซิกด้วย ไม่ธรรมดา รถประจำทางก็มีเยอะครับแต่พอดีผมไม่ได้ขึ้น สังเกตดูที่นี่มีร้านนวดไทย ไม่น้อยนะครับ ประชาประชากรที่นี่ก็คงจะขี้เมื่อยเหมือนกันครับนะ ไปที่ไหนเจอหมดเลยครับเตี้ยๆที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ ต่อไปก็คงจะทุบสร้างใหม่ สูงขึ้น นะเพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะนะครับ นี่เป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะมาขึ้นรถไฟฟ้าแถวนี้เลยครับอันนี้ป้ายรถเมล์นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปขึ้น รถไฟฟ้าใต้ดินครับรถไฟใต้ดิน นี่ครับรถไฟใต้ดินอยู่นี่ เดี๋ยวนี้มีขี่จักรยานกันพอสมควรกันแล้วครับที่นี่ย่านชุมชนแฟลตเตี้ยๆครับ ข้างล่างก็จะมีที่จอดรถยนต์ จักรยานยนต์ใช่ไหมครับโอ้ สองล้อก็มี ข้างด้านขวามือของผมเนี่ยครับก็เป็นร้านค้าเป็นศูนย์ชุมชนครับ นี่มีถนนบุญเข่งนะครับ อ่าเราลงไปต่อกันนะครับต่อรถ อยู่ใต้ถนนครับนี่ถนนอยู่นี่ครับ ของเราอยู่ข้างล่าง สุดท้ายครับจากรถไฟฟ้า ใต้ดินมาต่อรถไปสนามบินครับ ไปดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างรถมาแล้วครับ ไปสนามบิน
เป็นยังไงบ้างครับ ใช้ได้ไหม ว่างๆมาเดินเล่นอีกนะครับ